อึ๊บ
โอ้ยพี่น้องพี่น้องโอ้เอาเอาเอาพี่น้องพี่น้อง
น่าโดดออกแล้ว มาแล้วมาแล้วเนี่ยปลามาแล้ว
โอ้ปลา
โอ้ยไปลาด
โอ้ทั้งพุ่นได้ปลาปลาหลาดพี่น้อง
ปลาฉลาด
ปลาหลาด ปลาฉลาดพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ้นปลาอยู่คีรีมาศ Sukhothai ครับวันนี้ พามาลุ้นกับปลา
ทำไม
ปลาไหมครับ
โอ้โหโอ้โห
นี่ครับเจ้าของที่เจ้าของที่ตัวจริงครับนี่
น่าโดดแล้ว
ไม่ได้เหลืองซะแล้วเนี่ยเราดูแล้วไอ้ปากนี่
ครับ
<laughs>
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ปากนี้ด้ามมันไม่มียก
ดาวมันหักยังวะ
ดามหักพี่น้องงัดเท่เดียวครับดามหักเลย
ด้ามหัก ยกยกจนยอด้ามหักเลย
ยกจนดามหักไปเลย
ดามหักเลยครับว่าได้ยกแล้วครับวันนี้ครับ
เราไปเอาด้ามอีก
คือ
ไปไปเอาด้ามถุงนู้น
โอ้ติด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 ครับคือสีพ่อแล้วครับวันนี้
แล้ว
เดี๋ยวพามาลุ้นนี้ครับลุ้นกับป้าป่าวันนี้ครับใครสนอกสนใจยอดำพิเศษครับก็สอบถามเขามาได้ครับพี่น้องครับครับยอดำพิเศษยอขาวพิเศษหรือจะเป็นกระโปรงครับ ไอ้โมมี่กระโปรงกับเอาแกงสีอะไรพี่น้องกระสอบไปครับใส่ง่ายๆครับใส่
นี่ป้าก็ใส่มัน
เอากระสอบทำเป็นกระโปรง
กระ ครับผม <laughs> มันนี่ซอยห้องงานนะครับพี่น้องครับกระโปรงนี่ ครับก็สอบถามเขามาได้ครับก็จะ ฝ่าวส่งครับพี่น้องก็อันของมากก็สิฝ่าวส่งไปให้ครับ ตอนนี้คือ <laughs> ของเมิดเลยครับตอนนี้ <laughs> ครับเห็นมากก็สิฝ่าวส่งไปให้ครับพี่น้อง ขอบคุณทุกผู้ทุกคนครับที่อุดหนุนครับ นำกันไหลๆอยู่ครับพี่น้องมัน
ปลามันเล็กจะได้ปลามันบดไหนนี่
ครับจะปลาจะเป็นยังไง
นี่นะ <laughs> นี่นะกินอยู่
<laughs>
มันต้องเอาไอ้ตอนที่ปากำลังก็พูดอยู่
ครับ
ยกกัน
มันไม่มีดิ
โอ้ยตอนนี้มันไม่มีปลาเอง
กระโดดซะแล้วว่า
โอ้ไปแล้วพี่น้องไปแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับพี่น้องเอ
นู่นมานู่น สองนู่นนู่น
ออกหมด
อ เอาครับ พอได้ลุ้นครับนี่พอได้โดด
ปิดหัวลากได้
<laughs>
ติดหัวละค่ะเลย
โอ้บรรยากาศก็เป็นใจพี่น้อง เย็นๆครับมื้อนี้บ่ฮ้อนครับ
ลมพัดเย็นๆไม่ฮ้อน
ครับ
ง้างอ่ะ
<laughs> ครับ
มันหนาว
เพราะว่าเล็กมันหนักตรงนี้
เอ้าวันนี้ไปปูพี่น้อง
แต่บางคนเขาโอ้นู่น
โอ้ยปลาตะเพียนให้พี่น้องครับคุณ โอ้ปลาตะเพียน
บางคนเขาเอาไอ้พันบางมานั่นนะ
ทั้งนี้
เออ
อ๋อเขาเอามาขายพันบางอะนะ
ซื้อซื้อเจอซื้อเจอพันบางอ่ะ
อ่า
อ๋อ
อีนี่ยืมเขามายังไม่ได้คืนเขาเลย
<laughs>
มียึดไว้เลยใช่ไหม
ก่อน ยังไม่มีเวลาไปนั่นแหละน้องกระดิ่งนั่นแหละ
ครับ
ที่ไปซื้ออะ
อ๋อ
ร้านนั่นน่ะร้านที่ข้างที่เขาซื้อ
เออนั่นแหละ
ไม่ยกไม่กี่ทีแม่
เออนั่นแหละเขาซื้อเลี้ยงเลี้ยงแหละ
ฮักอะ
ฮะกลาง
อืม
อืม
สองอันเลย
เออเออแล้ว
โอ้ยโดดเข้าป่าแล้วพี่น้องทั้งคุณ
โดดเข้าป่าเลย
เออวันนี้โดดออกโอ้ ทั้งนี้
ว้ายตัวเดียว
เหลือไว้ตัวหนึ่งครับทั้งนี้
มันเป็นปุ่มเลย
เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วปลาพี่น้อง ครับ
ดูดูดู
อยากให้ติดทั้งสองปากแบบเป็นตุ่มเป็นตุ่มไปเลยครับ
ไปตลาดจาก
ไปก็น้อง
อ้าวไปแล้วโดดไปแล้วครับน้อง
อืมรู้รู้แล้ว
อึบ อึบ เออ ปลาหมอครับพี่น้องปลาหมอเหยียบช้าง
เออ
ไม่รับช่าง
ปลาหมอสร้างเหยียบครับพี่น้อง
ตลาดนู่นนะจ๊ะ
จะไปตลาดให้ไปได้น้องมันก็ไม่ไปกูปะให้อะไรที่กบมันก็ไม่ไป
อืม
ให้เราไปเพื่อน
<laughs> ทิ้งปลาไปคนเดียว
อืม
อักเอาปลาคนเดียวอยู่เนาะ
เอาคนเดียวไอ้
ครับ
จะเอามีวัดมีไหวเลย
ยกขึ้นยกขึ้นเลย
อืม
ยกขึ้นยกขึ้นเลย
เดี๋ยวเอาปลาไปต้มต้มก่อน
อืม
กี่โมงแล้ว
สามโมงกว่า
แล้วเขามีตลาดด้วยใช่ไหม
อืม
วันนี้มีตลาดนะ
ตลาดไหน
ตลาดนัดเขามีไหม
ไม่มีอ่ะ
อ๋อไม่มี
ตลาดธรรมดา
อืม
ผ่านมาไม่เห็นมีอ่ะ
เขาเปิดที่ไหน
จะเห็นเขาว่าจะเปิดแต่มันคงไม่เปิดแล้วมั้ง
พอหญิงเขาว่าจะเปิดนึกก็เปิดวันนี้
อืม อืมบ้วนอยู่นะ
อืมตลาดด้วย
อืม ปึ๊บรอบนี้พี่น้องไปแล้วโดดแล้ว
อืมไปแล้ว
เหลือบ่เออ
นี่ปลาตะเพียน
ปลา
นะ
ปลาตะเพียน
ปลาปลากับปลาไอ้กระแยงพี่น้องกระแยงสองตัวพี่น้องโอ้ไอ้กระแยงตัวเดียว
สอง
ตัวเดียวกับปลานะ มันใสๆขึ้นกันนะพี่น้อง
ปลากระดำอะ
ปลากระดาม ปึ๊บ
อึ๊บ
โอ้ยพี่น้องพี่น้องเอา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 พี่น้องพี่น้อง
น่าโดดออกแล้ว มาแล้วมาแล้วเนี่ยปลามาแล้ว
โอ้ปลา
โอ้ยปลาหลาด
โอ้ทั้งพุ่นได้ปลาปลาหลาดพี่น้อง
ปลาฉลาด
ปลาหลาด ปลาฉลาดพี่น้องเด้อ
ปลาโง่
ปลาฉลาด
คุณนะปลากำลังมาอีก กำลังลงมา มาสายครับวันนี้
ปลาทราย
ปลาเริ่มขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ มาพี่น้องมาลุ้นกันครับ โดดติดดีๆ
ปลามันขึ้น
มันจะไปนานจัง
ไปหาเนาะ
เอายาพารามาเลยเดิน
<laughs>
แล้ววานอะ ขี่รถอะ
โอ้
ขี่รถ ขี่รถอะใครมันใช้เกียร์ไว้ไม่รู้มันก็ติดง่ายหมอ
อืม
ติดปุ๊บมันไปเลยจูด
อ๋อ
วิ่งรถเลยขนก็ลมเอามือมือไปกระแทก
อืม
อืม มือบวมด้วยไหมนะ
เออมือไปเท้านี่แหละ
โอ้
เลยติ๊กกระเป๋าออกกระเป๋าซะแล้วอะ
มือส้นเงี้ย
มันซนนั่นแหละ
โอ้โหยอดำ
เงี้ยแน่ ห่อถุงไว้อย่างดี
<laughs>
มีโอ้แตกหมดแล้ว
โอ้ ไปแล้วพี่น้องแตกแล้วแตกสวดๆแล้ว โอ้โดดไปอีกครับนั่นนี่ โอ้ยปลากระแยงพี่น้อง
ปลาขยงปลาขยง
ทางนู้นแตกหึ่นๆเลย
เออ
มันก็แหยงปล่อยไว้ก่อน
<laughs>
ไปก่อนดิ
ปล่อยไว้ก่อน
โอ้มันเข้าเป็นมันมันทำมันจะไม่มีแรง เยอะ
นี่ครับมัน
เยอะ
ย่อขามันสิติดจังซี่พี่น้องมันเสียเวลาเฮาสิครับปลากระแยง
แกมัน เดี๋ยวเวลา
อืม
เดี๋ยวเพิ่งไปแก้มัน
ครับ
เสียเวลาแก้เลยแหละ
ปล่อยแม่ไปก่อน
มันเสียเวลาแกะเลยพี่น้อง อืม คุณครับปลาเรากำลังย่อดำครับทั้งคนกำลังจะลงแล้ว <laughs> กำลังกลางครับ
แน่ เราห่อถุงมาอย่างดี
เดี๋ยวหายต่ออีกอะ
น้องแพลวน้องแพลว
ไปแล้วพี่น้องโดนแล้วพละโดนแล้วโดนแล้วโดด
แพลววิ่งมา
โอ้
โดด
พอดี
มาแล้วเร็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 ว
โดดพี่น้องเอาอึบอึบ
มุดอ่ะ
นุ้ยมาแล้วปลาเริ่มมาแล้ว
มาแล้วพี่น้องมาแล้วปลาขึ้นแล้วพี่น้อง
แม่เป็นไงมั่งวะล่ะแม่เป็นไงมั่งวะ
แถมมันวิ่งมา
เออแพลวมันวิ่งมาพอดีก็
มันเห็นอยู่ตรงนั้นมันเห็นหมอมันก็วิ่งมาได้เลยเองจนมันฟังอ่ะ
อืม แม่บอกแขกก็ทักตายตายเดี๋ยวตามไปลูก
อ๋อแกลงตรงนู้น
อ่าเลี้ยงหมูไม่ได้ก็
ปลาเริ่มขึ้นแล้วเนี่ย
อืม งัดเอางัดเอาพี่น้อง โอ้ยคือสั้นคักแต่เนาะทั้งหมดนะมองลง
เรากำลังจะได้นี่นะ
ไหลกระโดดกระโดดกระโดดลงมา
ก็ ก็จะรีบไปทำไมแล้วพอมีก็ค่อยๆไป
เออเขาจะ ค้ำลงมาไหม
น้ำไหล
อืม
ปลากำลังติดยังไม่ไป
แต่เดี๋ยวก็ไปก็ไปแป๊บเดียวอะเวลาปลาไม่ติดก็ค่อยไป
เออ
ปลากำลังมาน่ะ
สิหนีปลาพี่น้อง <laughs> ใจหนึ่งก็อยากไปใจหนึ่งก็ยังปลาอยู่ครับพี่น้องเพื่อนปลาอยู่
ห่วงปลา
เราไม่ได้ ละอะไร
เออไปแล้วเนาะโอ้
น่ะ
เออเอาเอามาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
ปลาเริ่มมาแล้ว
หมดแล้วพี่น้อง ขึ้นช่วงสายๆพี่น้อง
ปลาขึ้นไปซ้าย
ได้เบิ่งก็มีแห้งครับมื้อนี้ครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เออต้องได้รุ่นได้ห้อง
มีแห้งตรงนี้แหละ
ได้มารุ่นซอยครับพี่น้อง <laughs> ได้เบิ่งมันโดดปังปลาโดดไปยังนี่ครับ โดด เริ่มขึ้นแล้ว
ปลาขึ้นแล้ว
ปลาเริ่มขึ้นแล้ว <laughs> คนก็สิไปคือว่านี่
มาไปแล้ว
บ่ไป
เปลี่ยนใจอยู่ก่อน
อืม เดี๋ยวปลาซ่ายังค่อยไปพี่น้อง
อืมไปตาก็ค่อยไป
เออ เอาปลากันตอนนี้
ปลากันก่อน
ไปแล้วพี่น้องโดดแล้วโอ้ปึ๊บปึ๊บทั้งพี่ทั้งพี่โดดบ่
นี่ไม่โดดนี่ไม่โดด
โดด จุ๊บจุ๊บ โอ้ปลาหมอสร้างเหยียบครับ ครับทุกคนก็สิใส่ กระสอบหรือว่าเป็นใส่กระโปรงนะพี่น้องมันสิซอยงานนะพี่น้อง บางทีบางคนปวดขาปวดหยังก็ซอยเฮาได้หลายคือกันครับ
มันไม่ตรงนี้แหละสามปีสิ
เห็นบ่เนาะมาใบบางพี่น้อง
เออซื้อหยอเลย
โอ้ยทั้งหมดพี่น้องนะ ยอดำกับติดคือกันพุ่นน่ะ
ซื้อหยอมันยกเลย
อืม คุณครับ
หยอหยออยู่ตรงนี้ไว้ลืมบอก
<laughs> เอ๊บ เอ้าไปแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ
หยออยู่ตรงนี้เนี่ยหยอหยอ
<laughs>
อยู่แวะมาทางนี้เนาะ
อ่าย้อนตรงนี้พี่น้อง อันแถวคิริมาศยกย่อย่อขาดกระโทษมาได้พี่น้องเดี๋ยวไปส่งฮอดหมองครับ บอกพิกัดบอกข้องมาครับ
พอจะมีไส้
บอกขนาดมานํครับสิเตรียมขนาดไว้ให้ถึก บอกที่บอกพิกัดครับเดี๋ยวดันส่งให้ ยอดำครับ
ชื่อเพจอะไรนะ ชื่อเพจอะไร
อ่าอยู่นากับตาวีครับ
ภาษาอังกฤษใช่ไหม
ภาษาไทยครับภาษาไทย อยู่นา
อยู่นากับตาวี
อยู่นะ
กับตาวี
ตาวี
เออ เข้าไปใน YouTube ก็ได้ครับก็มีเหมือนกันครับใน YouTube
ห้าโล
อืม
นุ้ยหวัน
โอ้ ปลาโดนครับปลาโดน
โดดแล้ว
ปลาตะเพียน
โอ
โอ้เร็ว้เร็วเร็วเร็ว
ยตัวใหญ่พี่น้อง โอ้ทั้งหมดกระโดดเลยพี่น้อง
ไปนู่นรอเราไปแล้ว
เอาเอาเอาพี่น้องมาละ ตีกันทุกคนครับเอาให้ได้ปลากันทุกคนพี่น้องมาเนี่ย
อืม
โอ้ปลาหมู
โอ้ทั้งหมดกระโดดพุ่นนะครับพี่น้องโอ้ผม
จะได้มันจะได้ผัวนั่นแหละ
มันแนมบ่เห็นนะพี่น้องครับพุ่นละพุ่นละครับ
มองไม่เห็นเลย
เห็นแต่ขาวๆที่ดำปากแล้วกำลังสั่นอยู่พี่น้องพุ่นละ ไหลลื่นปืนลื่นปืนเลยพี่น้อง
เขย่าออกออก
นอกจากติดเหงือกเท่านั้นนะครับ
ไม่ใช่หรอกครับมันถึงไม่ติดน่ะ เนาะมันไม่ติดที
อ้าวมันไม่ติดยอ
อืม
ปลาเล็กยังไม่ติดเอาเลยไหลลื่นๆเลย
อืม
นอกจาก
มันมีที่ยอมปลามันกระโดดไหม
ต้องต้องย้อนใหญ่ๆที่เต็มขอบอย่างนั้นอะไรอยู่
เต็มขอบมันก็กระโดด
เดี๋ยวมันไม่สนุกครับถ้าไม่กระโดดนี่ไม่สนุกครับยกยอ
อืม จริงเอง อืม
อืม
เอิบ
โอ้
เอิบ
โอ้ย
เหลือบ่เหลือบ่
เหลือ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 
อืมหลายตัวอยู่นู่น
เหลืออยู่พี่น้องอุ่นละทั้งคนทั้งหมดเลยปลาปลาครับนะ
ปลามันขึ้นช่วงไหนตัวนี้ขึ้นช่วงไหน
ครับ บางคนฟังผมมาอาจจะคือสิโปรโมทสินค้าคักแน่ครับลองไปเบิ่งพี่น้องลองใส่เบิ่ง อืม ยอดำ
เราใช้เองติดใจ
<laughs> ลองใส่เบิ่งครับ
ยอดำก็จะเห็นดี
ครับ
น้ำก็ขาวเนาะ
ถามป้าเราใช้ดีไหม
<laughs> บ่แต่ก่อนผมใส่ย่อขาวนะพี่น้องมันจะมีปัญหายามปลาหน่อยไปยังมันติดนะครับเพราะตรงมันแกะมายังอีก
เขย่ายังไม่อยากรู้
ขยาวก็ยังบ่หลุดครับหรือปลาขะแยงนี่พี่น้องติดเทื่อนี่โอ้ย
หุ่นแตกหุ่นหุ่นนุ่น
โอ้ย โอ้
อืม
อืม
อืมอืมพุ่นละพี่น้องเอ้ยพุ่นละ อืม มันมีต้นไม้บังนะครับ
ปลา มันแคบ
สิใส่กระโปรงกันทุกคนนะพี่น้อง
เอ๊ะ เนาะ เย็บเป็นวง แล้วตัดเลย
<laughs>
ยังเราก็เอามันเย็บเป็นวง
อะไรจ้าเทียม
เนี่ยลุงลี่เนี่ยตูดมันเล็กใช่ไหม
อืม
เออ
เราตัดตูดออกเลยแจ้งแล้วก็ไปเอาลี่เป็นกลมมาเย็บแล้วก็เป็นวงเลย
เออ
อ้าว
เอามาพี่น้อง
มาเย็บต่ออีกนะ
ต้องยกพร้อมกันนะครับมันคล้ายๆไล่ปลาไ
มาเย็บ
โอ
ปแล้วพุ่นนะโอ้้ยพี่น้องพุ่นเลย
แต่ซีดๆโอ้ลองตุ่มนี่
เออ พุ่นละเออ เออ ขนาดว่ามือเจ็บได้พี่น้องมือบ่เจ็บนี่ปลาบ่
มันเจ็บแล้วเนี่ย
บ่ออกพี่น้องนี่
สวยนี่เห็นไหม
<laughs> กระตุกบ่ทันครับมือเจ็บครับ
ค่อยๆอืด ปกติเราไม่เคยยกอย่างนี้เด้
ครับ
มันกัดเหงือกเหงือกเหงือก
อืม
ก็แบบว่ามือมันน่ะ
ครับ จึงว่าคนใจหักพี่น้องเจ็บปานใด ก็มาครับ
ใจก็จะมาแต่เมื่อวาน
<laughs>
ติดภารกิจ
เออ เฮ็ด เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่อยู่เรือนใจก็ลอยมาหม้องยกยอพี่น้อง
ใจมันก็อยู่ก็ยอนี่แหละ
<laughs> สิติดบ่น้อปลาบัดนี้ติ
แล้วมันจะติดไหมเนาะ
ครับ
มันจะขึ้น
ถึงไม่ได้ยกก็
มันจะขึ้นตอนไหนน้อย
เออ
ถึงไม่ได้ยกก็ถามเขาก็ยังดีอ่ะ
<laughs> นี่แหละครับพี่น้องคนยกยอครับ เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
ร้อยแล้วมั้ง
โอ้ยเอ็งเอาไปเทเลยนะ
โอ้ยพุ่นน่ะเต็มแล้วพี่น้องทั้งหมด
มันตาย
อืม
ถุงลี่มันมัน
มันน้อยมันน้อยครับตรงนี้มัน
มันน้อย
สูตรมันสูตรมันมันเนาะ
ครับ
ตูดมันแคบ
ไม่เย็บ มันจะได้แผล
พุ่นน่ะเป็นร้อยแล้วเนาะพุ่นทั้งพุ่นกระโดดพุ่นล่ะ
โอ้โอ้
อืม
โอ้ยโอ้ย
โอ้ ย พี่น้องนี่นะครับ
ถุง
ถุงก็บ่เป็นใจพี่น้องมานี่
ยังไม่เป็นใจกูจ้ะ
ฝาไปหมดแล้ว
เออ
หาไปหมด
เปลี่ยนยังอ่ะ
ดังกวบอยู่
ยังไม่เปลี่ยนกระสอบอีกอ่ะ
เปลี่ยนไปแล้ว
ยังเหลืออยู่ตัวหนึ่งพี่น้องเหลืออยู่เหลืออยู่ครับ
ยังไม่เปลี่ยนกระโปรงอีกอ่ะ
เปลี่ยนไปแล้วอันนั้นไม่ได้ทิ้งไปแล้ว
อันใส่กระสอบต้องระวังจั่งซี้พี่น้องต้องเบิ่งต้องเบิ่งสภาพนำครับ บางเที่ยมัน
มันมันนั่นอ่ะมันยุ้ยว่ะกระสอบเนาะ
ครับ มันใส่โดนๆแล้วมัน
ต้องตรวจสอบ
อืม
มันยุ่ยครับ
สภาพด้วย
มันงัด แต่มันหันเป็นกระโปรงแบบที่เป็นผ้าเป็นหยังอะมันก็
อืม
ดีพี่น้องงัด ซื้อทีเดียวใส่จนคุ้มอะพี่น้อง ใส่จนลืมกันพู้นล่ะครับ
มันมีที่ไกล
<laughs>
มีอะไรกระสอบอยู่ได้ดี
เออ
มีถุงมีหนูก็ซื้อมาอยู่เนี่ย
อ๋อถุงหนุงแหละ
ครับผม
ถุงหนุงมีขาย
อืม
เออ
อะไรนะ
ถุงหนุงมีขาย
หนูก็ซื้อมาอันนึงอ่ะ
ถุงหนุงแหละ
อืม
หนูซื้อมาอยู่เด้
นี่แบบแบบแบบที่ผมใช้อะนะ
แล้วหนูเอาให้ดู
อืม
แล้วออกมาให้ดูหน่อยสิ
เออ
ถุงเท่าไรแล้ว
ร้อยกว่าบาทครับผม
ยกยอก็มีแก้วว่า
ครับ ครบหมดพี่น้อง
มันไม่ขัดใช่ไหม
ไม่ไม่ครับผม
เนี่ยมันเป็นแบบนี้
ครับ
มันเป็นมันเป็น
แต่ว่ากระสอบมันก็หาง่ายพี่น้องหาง่ายแต่ว่าเราว่ายามใช้เราต้องตรวจสภาพตรวจหยังนำครับเพราะว่ามันใช้โดนมันสิเปื่อยมันยุ่ยนะพี่น้อง
เออก็ชอบ
เนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ
อ๋อ
<laughs>
มันเหนียวใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ เอ๊ะใส่นั่นนะ ใส่น้ำนะ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ใส่น้ำใช่ไหม
เออใส่น้ำแล้วก็เย็บ
ครับ
อ๋อ
เนี่ยพี่น้องกระโปรงครับเบิ่งว่างยะว่างย่านขาดพี่น้อง
อ๋อใส่ ใส่น้ำ อืมอืมอืม
โอ้ยไม่ได้ล็อกลงไม่ได้
มันมันมีไซส์ใหญ่กว่านี้อีก
ไม่มันเป็น free size อันนี้คือหุ่นผมขนาดนี้
อันนี้อันนี้หุ่นคน
ไม่ใช่ อันนี้อันนี้เราเราตัวเล็กก็ตรงนี้แหละ
ยก
ครับ
ใช่
อืมตัวโตมัน
มันจะมีไซส์โตมาเลยแล้วเราถ้าตัวเล็กเราก็ขยับเอาไหม
ครับ
อืมเออก็ดีนี่ใส่ผ้าหน้า หน้าสิบสองหน้าสิบห้าอะไรแบบนี้เอง
ครับผม
อืม
นี่ก็ทนเอง
อืมถ้ามันมันเหนียว
เราต้องใส่ด้ามงัดนะ
เออ <laughs> คุ้มครับตัวนี้ใช้ทีเดียวก็ไม่ต้องกลัวขาดนะ
ไอ้นี่ไม่ต้องลงทุน
<laughs>
นี่ไม่ต้องลงทุน
อึบอึบอึบ
มีมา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 
อืม
โอ้ก็ติดนี่เลย
อืม ขาวๆนี่ปลาพี่น้องเดี๋ยวยังค่อยเก็บยังค่อยเอาออกพี่น้อง
มาแค่ห้าอะไรทำมั้ง
พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งทั้งหมดครับ มีโดดตลอดครับพี่น้องคุณนะเอิบเอิบ
อืม
อยู่ไกลกันครับพี่น้องย่อดำครับ ตักเทียตรงดึงย่อเขามานำครับ
จะได้ต้องรีบเอามาเลยนะ
<laughs> ได้เดี๋ยวจะรีบเอามาให้
<laughs> โอ้โดดพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ย
ดีนะมันโดดเข้าไปไง
อยู่ทางนี้เพิ่นก็สร้างไว้คือกันครับย่อ อยากฝ้าวส่งคือกัน ทางไปรษณีย์ก็ใจเย็นๆเด้อครับของมาสิฝ้าวจะส่งให้ครับผม
นี่ฉันต้องมาไม่ได้หรอกมั้ง
ทำไมอ่ะ
เขาก็ต้องย้อนของคุณนุ่นย้อนของคนนี้ไปนี่เอง
เขาจะเพิ่งเพิ่งจะเพิ่นเนี่ย
เป่า
โอ้ย
โอ้ไปแล้วพี่น้องเอาเอา
เพิ่งจะเพลินปีนี้
<laughs> เอา
ทุกปีไม่ได้ยกเลยไง
ยกยก
อืม
โหถามสดซื้อยอเท่าไรผิดศอกผิดเป็น
ไปละ
เป็นอะไร
ไปละ
เป็นนั่นแหละ
อ๋อ
เอ้า
ต้องพร้อมใจกันนะพี่น้องต้องพร้อมกัน
ปลากำลังมาต้องเอาพี่ก่อน
โอ้ย
โอ้ยปลาตะเพียน
พี่น้องเกือบเกือบเกือบพี่น้องเอาทั้งมุงกับติดกันกันพี่น้อง
เอ๊ะอ๋อแล้วก็ออกไปแล้ววะ
ทั้งมุงกับติดกันโอ้ยรุ่นรุ่นเดียวกันครับ
ยัง
แบ่งกันคนละตัวครับรอบนี้
เขาปลาใหม่ใหญ่นิดนึง
<laughs> น่าจะมานำกันครับตื่นย่อกันแลนเขาต้องผุนครับพี่น้อง
<laughs> ดีมันยังโดดกลับมันมันโดดชนยอข้าง
เกือบเกือบส้น หมูย่อครับ
มันโดนชนยอข้าง
มันนี่ไม่ได้ยกยอแล้ว
เอ้ยมันไหนยกแล้ว
ติดทุกรอบเพื่อกันทั้งหมดย่อดำพี่น้อง คุณครับ ติดทุกรอบเพื่อกันครับ พี่ๆเบิ่งมาฮอดนี่ว่าเป็นหยังผมคือบ่ยกเองพี่น้อง ดามย่อหักครับพี่น้องดามย่อหัก
ตอนแรกก็จะเอากระตังติดมาก็พอดีเขาออกออกไม่มา
เวลามืออื่นหมดแล้วพี่น้อง
เอา
ลุยกันไหมครับ อ้าวเบิ่งครับพี่น้องมีปลาตะเพียนมาโดดอีกบ่
แต่เพียนมาโดดอีกแล้ว
ไปแล้วครับน้องโอ้ยโอ้
โอ้ โอ้ยหมดหมดหมด เหลือเหลืออยู่
อ่อนซ่อนปลาพี่น้องเอ้ย
แตกบึนบึนอยู่
สอนปลาครับ บ่ผิดหวังครับหม่องนี้พี่น้อง ทำเลทองเลยครับเนี่ย
ไอ้นั่นมันหวานเป็นแม่จ๋าบอกหนูแม่เก๋แม่เก๋แม่จ๋าเป็นไม่ยอ
<laughs> นี่คนอารมณ์มักยองย่อพี่น้องไผมักยองย่อเสียคอมเมนต์มาเบิ่งพี่น้อง อารมณ์บ่ได้เป็นยองเป็นจังไดพี่น้อง
อืม
อืม
อืมดีเลย
มันขึ้นมาเครื่องนึงบ่โดดบ่พ้นฮะ
เอาไม่เอา
เออ
ปลาน้ำไหล
อืม
น้ำเรื่อยๆแล้วเนาะ
อืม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 
เฮ้ย อ๋อจริง
อืม
รู้แล้วนะตรงไหนต่ำน่ะ
<laughs> มองสูงๆบ่โดดพี่น้องมองมองมองย้อนต่ำๆนี่แหละ
แต่แล้วตะกอนมันแพงหน่อย
เออ
อืมอืม
แต่พูดถึงถ้าได้หลายๆมันก็ยังดี
แม่นอยู่แม่นอยู่
เดิมเขาให้สิบบาทว่ะ
อ๋อตอนนี้จะ
ครับโอ้เป็นปุ่มพี่น้อง
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ววะ
มันให้เจ็ดบาท
เจ็ดบาทอืม
อืม ก็ยิ่งยังดีครับเนาะได้พอได้ค่าน้ำมัน ขับมา สิบโลก็ได้เจ็ดสิบ
นอนหายใจทิ้งอยู่ที่บ้าน
เออ
หายใจทิ้งเปล่าๆไปวันๆนึง
ก็นั่นแหละสิบโลก็ยังได้เจ็ดสิบละ
ไม่รู้ทำไมกันแล้วเนาะ
ครับ
อืม
มันไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆไม่ใช่ว่าไม่เสียเงินนะครับ
เออ
เสียหนักกว่านี้ครับ
พัดลม
<laughs>
เปิดไฟ
เดี๋ยวก็ซื้อขนมเดี๋ยวก็ซื้ออย่างกินอีกพี่น้อง
เออเปิดโทรทัศน์ดูอีกตั้งหาก
ก็ออกมาสิครับเป็นพอได้มีรายได้เสริมเข้าไปพี่น้อง
ได้นิดๆหน่อยๆยัง
ในนิดหน่อยก็ยังดีครับ แต่ว่ามือใดมันได้หลายก็ยังค่ายยี่สิบโลสามสิบโลสิ
ไปแม่มัน
ไปละ
มันทั้งหลาย
เพราะว่าเราบ่ต้องลงทุนหยังนะพี่น้องลงทุนแต่แห้งครับกับค่าน้ำมันนี่ครับครับผมอ่ะ
หลายแม่ มันก็ไม่เป็นไรมันถึงมันห้าไปเนาะ
มันมันก็มีบางอย่างนะคะว่า
อืม
มันก็พูดถึง
เอาเรื่อง
อืม
ตามเขาออกไปเลยไปถึงมัน
อืม
จะดีไหม โอ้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 
โดดแล้วพี่น้องโดดแล้วพี่น้อง โดดแล้วครับ พี่น้องโดดแล้วครับปู๊ดปลาครับ <laughs> โอ้ติดหลายครับพี่น้องรอบนี้ครับ เดี๋ยวลาไปโดยฝูงนี้ครับพี่น้องจึงได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ฝากไว้นะครับยอดำครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับผมโชคดีทุกผู้ทุกคนครับ